ในเมื่อเริ่มเห็นเงินเฟ้อเด้งขึ้นมา dot plot คณะกรรมการในเฟดแม่งก็ต้องเห็นเงินเฟ้อเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันถูกป่ะตอนที่มองว่าปลายปีที่แล้วว่าจะลด3มันก็มาจากข้อมูลเดียว Goldman Sachs นั่นแหละแล้วตอนนี้ข้อมูลแม่งเปลี่ยนเว้ย dot plot มีโอกาสเปลี่ยนสูงมากเลยนะครับจากที่จะมองว่าปรับลด3อาจจะเหลือแค่ลด2โดยวันนี้นะครับการประชุม FOMC meeting เนี่ยมันก็จะน่าจะมีการปรับคาดการณ์ GDP ขึ้น ปรับคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อขึ้นและก็อาจจะนำไปสู่เรื่องการปรับลดนะฮะปรับคาดการณ์การลดดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน จากเดิมมอง3อาจจะเหลือ2นะครับแต่ทีนี้ ถ้าไปปรับอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันจะช็อกตลาดไหมก็มีความเสี่ยงเพราะว่าตลาดอะเชื่อว่าจะลดแค่3อยู่ปีนี้ แล้วถ้าเกิด dot plot ชี้นำว่าจะลดแค่2นะครับตอนนี้ตลาดเชื่อว่าจะลด3นะจากเดิมแม่งเชื่อว่าจะลด6ครั้งอ่ะ แต่เดิมเชื่อว่าลด7ครั้งด้วยนะแล้วก็ลดไปเรื่อยๆไหมลดความคาดหวังลงมาเหลือ3แล้ว dot plot มันยังเหลือแค่2เนี่ย ปรับลงมาเหลือ2เนี่ยมันจะช็อกไหมคำตอบก็คือน่าจะช็อก นะครับแต่หุ้นมันจะลงไหม ก็ไม่น่า มาก ไม่น่ามากเพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้บูมเบิร์กมันก็เริ่มมีเล่นรูปนี้ฮะเขาบอกว่าต่อให้ เฟดเนี่ยนะ dot plot ของเฟดเนี่ยปรับลดคาดการณ์จาก3เหลือ2นะฮะ ตลาดก็จะยอมรับได้นะตอนนี้เริ่มมีการพูดแล้วนะฮะเมื่อวานยังไม่มีนะเมื่อวานผมพูดคนแรกวันนี้แม่งเริ่มมีแล้วจาก3เหลือ2เนี่ย เขาบอกว่าลองไปดู WIRP ก็คือ World Interest Rate Probability นะครับก็คือการคาดการณ์การลดดอกเบี้ยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะหมายความว่าจะลดน้อยลงนะ การคาดการณ์ดอกเบี้ยเนี่ยคือมันปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย มันสอดคล้องกับ S&P ไงขึ้นก็แปลว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเขาอาจจะคาดหวังว่าจะลดดอกเบี้ยเยอะๆวันเวลาผ่านไปการคาดหวังตรงนี้มันก็น้อยลงน้อยลงใช่ป่ะกราฟมันก็เลยขึ้นมันก็สอดคล้องไปกับอะไรสอดคล้องไปกับ S&P ไง ก็แปลว่าเรื่องของการที่ดอกเบี้ยจะลงช้าเนี่ยไม่มีผลกับหุ้นหรอก ไอ้ที่มีผลกับหุ้นเนี่ยมันคือการคาดการณ์ earning ก็คือไอ้เส้นสีบานเย็นอันนี้ เขามองว่า earning มีผลมากกว่า นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย นะ earning มีผลมากกว่าก็จริงแต่ earning yield เมื่อเทียบกับอะไรครับ bond yield ตอนนี้เนี่ยหรือ earning yield gap หรือ market risk premium ก็ได้เรียกว่า market risk premium เลย market risk premium ของอเมริกาตอนนี้แม่ง bubble มากแพงที่สุดในรอบ 20 ปี หมายความว่าอะไรหมายความว่าผลตอบแทนในตลาดหุ้นเนี่ยไอ้ earning ที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะผลตอบแทนต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ผลตอบแทนต่อราคาเอากำไรหารด้วยราคาหุ้นเนี่ยนะฮะเทียบกับอะไรเทียบกับ bond yield แล้วโอ้โหแม่งติดลบ มันเป็น bubble ไงแต่หุ้นอเมริกาทุกวันนี้มันฟอง แต่ในอดีตเนี่ยมันก็สามารถฟองได้ฟองอีกฟองเป็น 3-4 ปีติดเลยนะฮะ ในอดีตยุคบิลคลินตันเนี่ยคือมันขึ้นได้ขึ้นดี คือมันเกิดฟองได้นะครับแต่วันหนึ่งฟองก็ต้องแตกแล้ววะนะครับ ทีนี้เนี่ยสัญญาณเตือนที่เขาบอกว่าสิ่งที่คุณต้องเตือนก็คือตอนนี้มันตรงข้ามกัน ประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่ตรงข้ามกันนะครับก็คืออย่างแรก inflation surprise เนี่ยมันมาเรื่อยๆคือ Data ที่สะท้อนถึงเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันมาในทางที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสวนทางกับอะไร Data ที่บอกว่าเศรษฐกิจดีเนี่ยมันแย่ลงเรื่อยๆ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 ตอนนี้ Bloomberg Economic นะครับ Data Surprise นะฮะ Economic Growth นะฮะกำลังลดลงเรื่อยๆหมายความว่าตัวเลขอะไรก็ตามที่สะท้อนถึงเศรษฐกิจจะดีเนี่ยมันลดลงครับ ในขณะตัวเลขอะไรที่สะท้อนว่าเงินเฟ้อจะมาเนี่ยมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆ Oh my god ใช่ไหมอย่างไรก็ตามก็มีคนบอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นล่าสุดมี survey ของ U Michigan ออกมานะครับการคาดการณ์เรื่องของเงินเฟ้อนะครับในปีหน้านะฮะแล้วก็การคาดการณ์เงินเฟ้อในระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในเดือนมีนาคม ฉะนั้นแล้วก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจกับเงินเฟ้อไป good news on inflation มันเกิดขึ้นก็คือมันไม่ค่อยได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยตลาดเองก็ไม่ได้ตกใจอะไรกับตัวเลขเงินเฟ้อ ไม่งั้นผลการประมูลพันธบัตร 20 ปีเมื่อวานเนี่ยมันจะออกมาดีได้ยังไงออกมาดีมากนะครับเมื่อวานเนี่ยผลการประมูลพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาเนี่ยนะฮะ เขาก็ เปิดประมาณ 4.55 นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยปิดได้ที่อาจจะประมาณเนี้ย median yield ก็ 4.499 เลยนะครับ คือแม่งได้ราคาดีมาก 4.499 บอกได้เลย นะฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่า median yield ก็ลดลงจากครั้งที่แล้วด้วยแปลว่าความกังวลเรื่องเงินเฟ้อไม่ได้สูง ไม่งั้นจะประมูลพันธบัตรแล้วคนจะแห่กันเข้ามาทำไม bid to cover ratio bid per cover ratio 2.79 แน่ โอ้โห ความต้องการพันธบัตรมันเยอะมากเลยนะฮะ นะครับในเมื่อความต้องการพันธบัตรเยอะแบบนี้เมื่อวานเราถึงได้เห็นว่า yield bond yield อเมริกาเนี่ยไม่เด้งเริ่มโดนกดลงมาเพราะผลการประมูลตัว 20 ปีเนี่ยมันแหลม ก็ดูเหมือนข้อมูลมันยัง งัดกันไปงัดกันมานะ ข้อมูลที่บอกว่าเงินเฟ้อมันกำลังมาจนน่าหวาดกลัวเนี่ยมันยังไม่ได้ขนาดนั้นไม่งั้น การประมูลพันธบัตรต้องแย่แล้ว นะครับหลายๆอย่างมันเหมือนแค่ว่าเหมือนเงินเฟ้อจะมาแต่ยังไม่น่ากลัวนั่นเองนะครับ พอพูดถึงทองใช่ไหมตอนนี้ทองขึ้นแล้วก็หนึ่งใน asset class ต่างๆตอนนี้ที่ขึ้นก็คือพวกสาย commodity ล่าสุด Bloomberg Commodity ก็พุ่งขึ้นนะครับหนึ่งใน signal ที่ more inflation ahead นะครับก็คือมันชี้นำ inflation ละก็คือ commodity มันมา commodity price มา โอ้ คุณสัตย์สิริบอกว่าก็คือ risk parity ถูกต้องเลยครับแบบ efficient frontier ถูกต้องเลยครับเมื่อวานผมก็นั่งคุยกับ คุณ เอก MT4 MT5 เนี่ยนะฮะก็นั่งคุยกันเรื่องนี้ ก็กลับมาที่เรื่องนี้กันต่อนะเอากลับมาที่เรื่องนี้เดี๋ยวจะไปนอกเรื่องนะฮะ commodity price แม่งปรับเพิ่มขึ้นครับ ก็เขาบอกว่าชี้นำอะไรชี้นำเงินเฟ้อล่าสุดนะฮะเจฟเคอรี่นะครับก็ ตอนนี้เมื่อก่อนเขาเป็น head นะ head แบบว่า head แบบพวก เป็น head research อะ head research ของ commodity research ของตัว Goldman Sachs ซึ่งเทพที่สุดละเป็นคนที่เทพที่สุดละในการวิเคราะห์กลุ่มพลังงาน และปีที่แล้วเขาก็ลาออกจาก Goldman Sachs นะฮะด้วยอ้างว่าปัญหาสุขภาพนะแต่ตอนนี้ก็เหมือนเขาจะไปเป็นนะฮะ Chief Strategy Officer นะครับ of Energy ของตัวPathway นะฮะนะครับ Pathway นะฮะ <laughs> ไม่รู้ออกเสียงไง Pathway นะครับนะก็เขาก็ไป เป็น Head Strategy ตรงนี้นะครับ เขาบอกออกมาว่าอะไรเขาก็คาดหวังว่านะครับน้ำมันเนี่ยมันจะกลับมานะครับด้วยเหตุผลอะไรต่างๆเขาบอกว่ามันอยู่ในช่วงของ late cycle นะครับแล้วก็น้ำมันน่าจะออกจากกรอบ 70-90 เหรียญได้คือปัจจุบันเนี่ยมันถูกขังอยู่ในกรอบไง ประมาณแบบไม่อยู่ในกรอบประมาณ 80 เหรียญอย่างเงี้ยนานแล้วนะครับแล้วเขาบอกว่ารอบนี้มันจะเบรกออกจากกรอบ 70-90 เหรียญขึ้นไป นะครับก็ถ้าคนนี้มาน่าฟัง นะครับน่าติดตามตั้งแต่เจฟเคอรี่ไม่อยู่ Goldman Sachs ผมก็ไม่เคยได้อ่านงานน้ำมันของ Goldman Sachs อีกเลยนะครับมันดูเห่ยๆยังไงไม่รู้ นะครับล่าสุดเนี่ยก็นานๆทีได้เจอเจฟเคอรี่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าน้ำมันไปนะฮะสังเกตได้เลยว่าเมื่อวานนะฮะเป็นไปตามที่เราคาดหมายนะครับ KT Energy กองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นน้ำมันนะฮะเมื่อวานต้องยิ้มนะครับเพราะว่า S&P เมื่อวานเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น 0.6% นะครับแต่ไม่ได้ขึ้นด้วย Tech นะครับ Communication Service ติดลบโอเคอาจจะมี Infotech อะที่มานะแต่ Communication Service ติดลบแบบนี้นี่คือแหม่งๆนะฮะแต่ว่าบรรดาพวก Big Tech อะมันไม่ได้ขึ้นพร้อมใจกันขึ้นทั้งหมด แต่ที่มาเมื่อวานและดึงทำให้ตลาดหุ้นอเมริกามันขึ้นเยอะก็คือ Energy แม่งบวก 1.1% นะครับแล้วคุณดูดิตั้งแต่ต้นปีอ่ะ Energy Year to Date อ่ะ 10% เดือนนี้เดือนเดียวมันมาเดือนนี้เดือนเดียว 7.8 นะฮะแอบมามากเลย แปลว่ากองที่เราเข้าไปลุย KT Energy ตอนนี้ก็คือยิ้มเหาะๆนะฮะ กำลังกอบโกยกันอย่างเต็มที่และดีไม่ดีเดี๋ยวแม่งจะแซงพวก Infotech นะฮะยังมีพื้นที่ให้แซงอีกเยอะ นะฮะกองทุนรวมที่เราเข้าไปใน KT Energy ต้องยิ้มเหาะๆในตอนนี้เลย นะฮะ ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ได้ เข้าซื้อไปนะฮะ KT Energy ตาม Merchant Partner แนะนำนะฮะท่านใดสนใจนะฮะในการอัปเดตกองทุนรวมซึ่งบอกได้เลยนะฮะปีนี้เรา perform มากนะฮะทำตังเยอะมากเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้นี่คือเก็บเกี่ยวแม่นยำนะฮะตรงเป๊ะ นะครับท่านใดสนใจซื้อกองทุนรวมกับ Merchant Partner รับคำแนะนำนะฮะก็สแกน QR code ตรงนี้ได้เลย บอกได้เลย เฮ้ยผมว่าคมที่สุดแล้ว โอเค Merchant อาจจะไม่ได้มีทีมงานใหญ่ อาจจะไม่ได้มี production อะไรที่มัน ว้าวๆใช่ไหมแนะนำ อะไรที่เป็นแบบบ่อยๆเรื่อยๆหรือว่ามีกองมาให้เลือกเยอะ ผมถามว่า มีกองมาให้คุณเลือกเยอะๆกับการที่มีกองน้อยน้อยชิ้นแต่มันใช่เนี่ยคุณจะเอาแบบไหนกองให้เลือกเยอะๆแต่แม่ง หว่านแหไปหมดแต่เนี้ยตรงๆเป๊ะๆแต่ละอันได้ตังมาเรื่อยๆคุณจะเอาแบบไหน นะครับก็ Merchant มันมีคนทำตรงนี้มันมีผมกับคุณเอ็มอีกแค่คนเดียว2คนเอง เราก็เน้นครีม ใช่ไหมดูแลลูกค้าแบบครีมเล่นท่าง่าย เล่นท่าง่าย แต่ได้ลูกนะครับเอาไม่ใช่ เล่นท่าง่ายแต่ได้ผล นะครับท่านใดสนใจนะครับการซื้อขายกองทุนรวมกับ Merchant Partner ก็สแกน QR code ตรงนี้ก็ได้ นะครับ นะครับส่วน Take Profit อินเดียอาทิตย์ที่แล้วเราขายอินเดียอาทิตย์นี้เราขายเวียดนาม คุณคิดว่ามันเป๊ะปะคุณไปดูอินเดียตอนนี้ดีกว่า โอ้ สไลด์นะส่วนเวียดนามเมื่อวานยังไม่ได้สไลด์มากแต่ไม่น่ารอดนะฮะดูทรงนะเดี๋ยวมึงก็ลงเดี๋ยวมึงก็ลง ดูทรงนะไม่รอด ไม่รอดนะฮะนะครับ นะครับ นะครับแล้วก็ที่เราต้องระวังก็คือบรรดาพวกหุ้นยุโรปกับหุ้นอเมริกาด้วยโดยเฉพาะหุ้นเล็กอเมริกานะครับรัสเซล 2,000 เริ่มส่งสัญญาณไม่ค่อยดี นะฮะไม่ค่อยดี คุณเคเคบอกว่าจะได้อ่านบทวิเคราะห์ของ Merchant ต้องซื้อกองทุนกี่ล้านครับอุ้ยซื้อ1,000 เดียวยังได้เลยครับ คือแค่คุณเนี่ยมาลงทะเบียนนะฮะสแกน QR code เป็นลูกค้า Merchant นะครับหรือใน LINE Official เขาก็ส่งบทวิเคราะห์ผมให้อ่านทั่วอาทิตย์แล้ว มีถ้าผมมีอัปเดตอะไรเขาก็ส่งระหว่างทางให้มีหุ้นกู้อะไรเขาก็ส่งให้ดูคือมันไม่ต้องเสียตังค์อ่ะเอาง่ายๆคุณก็แค่สแกน QR code เป็น LINE Official ก็จบหมดเรื่องนะครับไม่ต้องเสียตังค์แต่ถ้าจะเมตตา ผมใช้คำว่าเมตตา ถ้าเกิดคุณคิดจะซื้อกองทุนรวม คุณไปซื้อจากแบงก์คุณไปซื้อจาก ใครก็แล้วแต่ ค่าเขาก็เก็บค่าธรรมเนียมคุณเนี่ยคุณมาซื้อผ่าน Merchant ก็ได้นะครับค่าธรรมเนียมไม่ได้แพง นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย ไม่ว่าคุณจะซื้อกี่บาทคุณก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่งของปิงปิงคุณจะโทรมาหาผม นะครับคุณจะทำอะไรกับผมก็ได้ มีแต่คนตกใจเวลาโทรมาที่เบอร์เนี้ยแล้วผมรับสายเว้ยเขาจะบอกโอ๊ยตกใจมากคุณปิงรับสายเองเลยเหรอ นึกว่าจะมีเลขาคุณคิดว่าคุณพลอยจะยอมให้ผมมีเลขาป่ะ ถ้า จะไม่ได้เลขานะผมจะไปเลียขาเขาโอ้ไม่ใช่ คือโทรมาเนี่ยผมก็จะเป็นคนรับสายตลอดใช่ไหมก็มีอะไรก็โทรมาได้ นะครับ